สาธุ สาธุ วันนี้ สวัสดีจ้า แฟนคลับที่รักทุกคน แฟนคลับ ที่โชคดี ร่ำรวย จากปู่ต้นมะเดื่อยักษ์ ยาวเด้อค่ะ ต้นมะเดื่อยักษ์ต้นนี้ มื้อนี้ลูกก็สิมาขอพรจากปู่ต้นมะเดื่อยักษ์ค่ะ ยาวหลายอีหลีจ้ะ แต่ว่าจักเม็ดนี่บ่ฮู้จัก เพราะว่าบ่ได้นับ พู้นจากกอไผ่อยู่พู้น ต้นกอไผ่อยู่พู้น ปู่ต้นมะเดื่อยักษ์เด้อ อายุเป็น 100 ปี มื้อนี้มาขอตัวดีกับเพิ่นอีก งวดที่แล้วเพิ่นให้เลข 52 เนาะ งวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะนี่เนาะ เฮามาส่องเบิ่งซะก่อนเนาะ แล้วค่อยทาแป้งเนาะ แฟนคลับเห็นหม่องใดแด่บ่ เห็นหม่องใดแด่บ่ ยังบ่เห็นตัวเลขเนาะ แล้วก็สิมาจุดธูปคือกันเด้อ เลขธูปก็ยังบ่ได้ออกเด้อนี่ จ้า ก็สิมาจุดธูปคือกัน เดี๋ยวเฮามาส่องเบิ่งตัวเลขก่อนเนาะ จากปู่บักเดื่อยักษ์ สิพาส่องเบิ่งตัวเลขเด้อจ้า มื้อนี้ก็นำผ้าเจ็ดสีมา นั่นเพิ่น มาผูกเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเด้อ มาจักหน่อยก่อนเนาะ เด้อ มาส่องเบิ่งตัวเลขก่อนเนาะ แล้วค่อยไปเบิ่งเลขธูปเนาะ สิมาตัวใดเนาะ เลขธูปก็ได้ เห็นเลขหยังแด่เนาะ แม่นเลข 3 บ่เนาะนี่เนาะ ท่านผู้ชมเห็นเลขหยังเนาะ ห้อยเลข 5 ยังว่าคือเก่าอยู่เนาะ แต่ว่าเป็นเลข 4 ขึ้นมาแทน แต่ก่อนเป็นเลข 3 ส่องเบิ่งเด้อค่ะ เลข 8 บ่นี่ เดี๋ยวสิเอาแนวมาซี้ก่อน เอามือลูบก่อนเนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อยเห็น เอาลูบแล้วบัดนี้ ส่องเบิ่งนำกันเด้อ ส่องเลขปู่บักเดื่อยักษ์ มาตัวใด แล้วก็จุดธูปไอ้ไข่ไว้พร้อมเด้อจ้า เป็นคือดังไม้สิงแล้วเนาะ รูปนี่เนาะ นี่เนาะ ผู้ข้าเคารพกราบไหว้ ผู้ข้ามาขอเลขเด็ดขอตัวดี งวดที่แล้วได้ 3553 ก็เลยเอาผ้าเจ็ดสีมาผูก เป็นเลข 3 บ่เนาะนี่เนาะ ซูมมึงใกล้ๆ ก่อน ขอตัวเด็ดแด่ปู่เอ้ย ขอตัวเด็ดแด่ ขอเลขเด็ดแด่ปู่ เห็นเป็นเงาเลข 6 เด้อจ้า แป้งทาใหม่ก็น่า ลูบ ขอลูบเบิ่งใหม่ก่อนเด้อ เพราะว่าบ่เห็น เพิ่นยังบ่บอกบ่ เห็นเป็นเลข 3 เลยจ้า เลข 3 เดี๋ยวดิ นี่เด้อจ้า เลข 3 นี่ นี่มานี่ นี่ แล้วก็มานี่ เลข 3 เลยจ้า นี่ค่ะ นี่ นี่ แล้วก็มานี่ เห็นเป็นเลข 3 ค่ะ จักสิ 3 ใด 36 บ่เนี่ย โปรดใช้วิจารณญาณในการเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เลข 3 เนาะ ผู้ข้าเห็นเลข 3 สองตัวเด้อค่ะเด้อ นี่เห็นตัวนี้ตัวหนึ่งนี่ นี่ นี่ โอ้ หางเลข 3 ปัดไปแล้ว แม่นอยู่บ่ล่ะ สิเป็นเลข 5 มี 3 สองตัวเนาะ แล้วก็เลข 5 นี่สิเป็น 523 เนาะ อีแม่เอ้ย ปู่เอ้ยปู่ ปู่เอ้ยปู่ บัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งเลขธูปด้วยจ้า เลขธูปจักสิมาตัวใดเนาะ แต่ว่าเหลียวเห็นเป็นเลขอันนี้เหลียวเห็นเป็นเลข 3 ด้วยจ้า หรือเอฟซีเหลียวเบิ่งเป็นเลขตัวใดก็บอกได้เด้อ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆ รูปพระเนาะ ก็เลยเอิ้นเพิ่นปู่เนาะ มีตา มีหน้า มีปาก เป็นรูปพระเนาะ ก็เลยพระต้นบักเดื่อ อันนี้แม่นโตหยังเนาะนี่เนาะ เพิ่งเห็น ว่าสิเซาส่องแล้วนี่ เลขหยังเนาะจ้า เลข 5 บ่ 3 สองตัว แล้วก็เลข 5 ตัวหนึ่งเด้อจ้า บัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ จักสิมาตัวใด อ๋อ เลขธูปคือไปคนละหม่องเนาะบัดนี้เนาะ ก็ได้ออกมาจังซี่แหละจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้า เลขเด็ดคือสิแม่น72เด้อ งวดนี้นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเองจ้า กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า